สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ซึ่งดาวพระพุธนั้นจะทำการโคจรโยกย้ายราศีในวันที่ 6 พฤษภาคม ไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนโดยประมาณนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ดาวพระพุธมีการเดินปรวนแปรนะคะ หรือว่าโคจรวิปริตนั่นเองค่ะ ก็จะส่งผลกระทบต่อทุกๆลัคนาราศีอย่างแน่นอน ในครั้งนี้ดาวพระพุธจะเดินหน้าโคจรเป็นปกติแล้วนะคะ จะมีผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ ชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระพุธนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะในช่วงวันที่ 6 พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ 2 มิถุนายนปี 2566 นี้ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีเมษนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตานะคะและต้องบอกว่าการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวหลายดวงค่ะไม่ว่าจะเป็นการเจอกับดาวพระราหูที่เป็นเทวีโชคอยู่ในขณะนี้และเจอกับดาวพระพฤหัสที่เป็นราชาโชคเจอกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นมหาอุดนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะดาวพระพุธเดินรวนเรค่ะเดินวิปริตค่ะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์มีปัญหากับคนรอบข้างหรือว่ามีเรื่องราวยุ่งยากใจมีข่าวที่ไม่ค่อยจะดีเข้ามามีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงค่ะหรือถูกปาดหน้างานปาดหน้าเค้กนะคะงานไม่ราบรื่นไม่สำเร็จเท่าที่ควรหยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์ติดขัดในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่ในระยะนี้ค่ะดาวพระพุธโคจรเดินหน้าเป็นปกติเข้าสู่ราศีเมษและในช่วงเดือนมิถุนายนก็จะมีเกณฑ์เข้าสู่ราศีพฤษภเดินหน้าเป็นปกติแล้วส่งผลทำให้กำลังของดาวพระพุธนั้นดีมากยิ่งขึ้น นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานที่จะมีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีกรกฎนะการงานของคุณจะราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าชาวลัคนาราศีกรกฎจะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตางานใดที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะเกี่ยวข้องกับผู้คนมีอิทธิพลต่อผู้คนมีผลกระทบต่อผู้คนหรืองานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ทางไกลทางต่างประเทศจะนำลาภผลที่ดีเข้ามาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎคะงานใดที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปากใช้คำพูดใช้วาจาอย่างเช่นการสอนการถ่ายทอดความรู้นะคะการนำเสนอการ present นะคะการเป็นนายหน้าตัวกลางตัวแทนการที่ต้องไปพบปะผู้คนอย่างเงี้ยค่ะจะมีมุมที่ดีมีโอกาสทำเงินทำทองที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะต้องอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาปัญหามันมีเหมือนกับปัญหามันมีเข้ามา 100% อย่างเงี้ยคุณก็จะจัดการได้แค่ประมาณ 60-70% ไม่ได้จัดการแก้ได้ทั้งหมดนะคะต้องยอมรับว่ามันก็จะมีบางส่วนที่คุณแก้ได้บางส่วนที่มันยังติดขัดอยู่ที่มันยังค้างคาอยู่ที่คุณแก้ไม่ได้ก็มีอยู่ก็ค้างอยู่เช่นเดียวกันนะคะในช่วงที่ดาวพระพุธเดินแปรปรวนเดินรวนเรก็ส่งผลทำให้อุปสรรคและปัญหารวมถึง บางส่วนที่ยังแก้ไขไม่ได้ตรงนั้นน่ะ เกิดส่งผลต่อชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะทำให้คุณอึดอัดใจทำให้คุณเกิดความเครียดนะคะทำให้คุณรู้สึกมืดแปดด้านแต่พอในระยะนี้ที่ดาวพระพุธเดินหน้าชาวลัคนาราศีกรกฎจะรู้สึกว่าโล่งอกโล่งใจมากยิ่งขึ้นมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนอย่างน้อยๆเลยนะคะก็จะเป็นคนในครอบครัวก็จะเป็นเครือญาติเพราะดาวพระพุธหมายถึงสหัชชะสหัชชะนะคะก็คือจะเป็นคนที่แวดล้อมตัวคุณเขาจะไม่ทิ้งคุณค่ะเขาจะไม่ปล่อยให้คุณเดียวดายหรือโดดเดี่ยวค่ะ เขาจะเกื้อกูลชาวลัคนาราศีกรกฎเท่าที่เขาจะทำได้ค่ะถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่สมมุติว่าไม่มีเงินทองจะช่วยคุณเขาก็จะคอยเป็นกำลังใจเป็นที่ปรึกษาให้นะคะหรือถ้าเป็นแฟนเขาอาจจะมาช่วยคุณ support คุณเต็มที่เนี่ยลักษณะนี้คือชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างดีมากเลยทีเดียวและไม่พอเท่านั้นดาวพระพุธที่โคจรมาอยู่ในเรือนกัมมะยังส่งผลทำให้ท่านใดที่ว่างงานหรือตกงานมีโอกาสที่จะหางานได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้สายงานหรือสายอาชีพที่คุณอยากจะได้ใครอยากจะย้ายงานทำในระยะนี้ได้ยื่นคำขอยื่นเรื่องในระยะนี้ได้ใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้ต้องพยายาม เขาเรียกว่าต้องพยายามเสนอตัวเองต้องพยายาม present ตัวเองนะคะอย่าเก็บตัวมากจนเกินไปคนจะได้เห็นถึงศักยภาพเห็นถึงความสามารถแต่ก็ไม่ใช่เสนอตัวเองหรือ present ตัวเองมากจนเกินหน้าเกินตาคนอื่นอันนี้ก็ไม่เหมาะไม่ควรเนาะเราก็ต้องรู้จัก ความพอดีแล้วก็ต้องรู้จักกาลเทศะด้วยนั่นเองนะคะประการต่อมาค่ะดาวพระพุธยัง ที่ได้โคจรมาร่วมกันกับดาวหลายๆดวงแบบนี้ที่ดาวพระราหูเป็นเทวีโชคดาวพระพฤหัสเป็นราชาโชคและดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุดแบบนี้เนี่ยส่งผลที่ดีต่อด้านการเงินค่ะเพราะดาวพระอาทิตย์นั้นก็เป็นดาวเจ้าเรือนดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วก็เป็นดาวคู่มิตรกันกับดาวพระพุธพอมาเจอกันแบบนี้นะคะจะทำให้คุณจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการเงินได้ดีมากยิ่งขึ้นท่านใดติดขัดมีปัญหาไม่คล่องตัวมีภาระเรื่องของหนี้สินภาระเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันล้นมือคุณก็จะมีทางออกทางแก้หรือคุณจะหาที่ปรึกษาได้คุณจะมีเกณฑ์ได้กู้ได้หยิบยืมนะคะหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีเงินฟลุกๆเข้ามานะคะมีเงินลับๆเข้ามาได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เงินจากทางไกลทางต่างประเทศอันนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะถือว่าช่วงนี้นะในช่วงที่ดาวพระศุกร์มาร่วมกันกับดาวหลายๆดวงแบบนี้มันมีมุมที่ดีเกิดขึ้นนะบางคนบอกว่าเอ๊ะแล้วดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวพระราหูซึ่งเป็นคู่อริเป็นคู่ศัตรูกันจะไม่ส่งผลเสียหรอก็มีเกณฑ์ค่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ค่ะ อาจจะขัดแย้งมีคนมาขัดลาภขัดผลประโยชน์มีคนส่อเสียดมีคนพูดจาไม่ดีใส่คุณมีคนมาคอยคดคอยโกงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการเงินอย่าไว้ใจใครในเรื่องของการงานพยายามจัดการอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวของตัวเองถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญนะคะแต่ถ้าอันไหนที่สามารถมอบหมายให้คนอื่นทำได้ก็มอบหมายได้นะเพียงแต่ว่าคุณต้องคอยตรวจเช็คต้องคอย follow งานที่คุณมอบหมายเขาไปด้วยนั่นเองนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ